อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยัตถิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยัตถิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัตถิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิง สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัตถิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโยอนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาต